นอนเฉยๆนะคะรีแรกลกรีแรกลกรีแลกนอนเฉยๆนอนเฉยๆนอนเฉยๆนะคะนอนเฉยๆนะคะให้คุณหมอตรวจก่อนนะคะ ให้คุณหมอตรวจก่อนนะคะฟังฟังฟังนั่นฟัง much higher โอ้เห็นไหมคะความดันหนูสูงหนูรู้ป่ะลูกหนูต้องรีแลกนะคะหนูอย่าบ่นมากหนูต้องผ่อนคลายเห็นไหมความดันหนูสูงเลยหนูบ่นเยอะเห็นไหมหนูต้องผ่อนคลายนะคะหนูต้องรีแลก ไม่ต้องบนไม่ต้องเครียดนะคะโอเคไหมคะโอ้เห็นไหมนี่ค่ะความดันสูงค่ะออโอเคลูกผ่อนคลายนะคะลูกต้องผ่อนคลายนะคะ